สวัสดีจ้าพี่น้องมาหอดแล้ว ฝนตก เปียกเบิดโอ้โห พ่อปอ <laughs> พ่อปอนั่งหลัง เปียกวะ ฮะ โอเค พ่อปอนั่งเฝ้าเงินข้างหลัง
ประมาณนะ
<laughs>
ต่อไปที่เห็นแบบ
ไม่เป็นข้างหน้าบ่
วันนี้นะ
ว่ายื่นให้อ้ายนะเห็นบ่
ว่างไปได้
เออสามสามอันนั่นน่ะสี่อัน ฝนก็ตกแห้งพี่น้องเอ้ยเศร้าเลยเด้อตอนแรง ตกตอนนี้ตอนแรงก็เศร้านี่ เอาอันเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนมันถือฝนอย่ามันเปียกเงิน
ไอ้ส่งไปเลย
โทรศัพท์บ่ถือน้ำบ่ โอ้โอ้ เฮ็ดใหม่ขั้นเบ็ดเด้เนาะ หน่อยๆคือคือ เฮ็ดตรงๆให้อันน้ำมันไหลออก
ว่าไงอ่ะ
เทิงๆ เอาขึ้นไปแต่งอยู่เทิงๆก่อนเทิงห้องน้องมานะก่อนพี่น้อง ไป ไปไปเลยพี่น้อง โอ้แค่นึกว่าบ่มีคนแบบใส่มอง ได้มองใส่เบ็ดก็มีพี่น้อง ฝนยังตกอยู่เลย ลูกชายแม่แม่ก็บ่ทันตื่น ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวแคทลงไปเอาแนวมาเฮ็ดมาลัยก่อนโอ้ยก็บ่เปียกเบิดบ่เปิดรถไหมเอาแล้วไปตามมาลัยเลยนี่นะพูดแม่แม่ที่เพิ่นมาฮอดแล้วอยู่จั่งใดน้อ
อะไรนะ
ฮะ
เห็นไหม
อันนี้ไม่ไปนั่งเฮ็ดมาลัยกันเถินพากันนั่งถ่ายนี่บ่
นะ
พากันนั่งถ่ายนี่บ่สาดเปียกเบิดบ่น่ะ
รถดี
แจรถอันนี้บ่ได้เอาลงมาเปิดว่ามาเปิดนั่ง
จับไปดัง
ฮะบ่เอาตัวใหญ่ถึง
จับยังไง
เออ
ยังมีที่ดังขึ้นบ่
เออกับจะไปเฮ็ดโตของแม่ที่เพิ่นให้มาใหม่นี่นำ
อ๋อที่ป้าเห็นที่ใส่ไปเลย
ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดเนินขึ้นไปเลยมันไกลๆนั่นเลย
น้อยหาคนมาเท่า
บ่เซาบ่เป็นหยังหรอกมั้งมันมีถุง
ที่ป่ามันก็
เอาไปดามพุ่นมันสิยากใช่ไหมตัวอีกตัวนึงน่ะก็บ่ทันได้ดาม จะไปหาอันนั่นเฮ็ด มีศาสตร์นั่งบ่เนาะเฮาบัดนี้ศาสตร์เปียกเบิด
โอ้ยเปียกพี่น้อง
อันนี้ก็บ่เอาคุ้มเหรอ
ผมมันก็เกี่ยวคือเอาอยู่
บ่แม่นเฮาเอาศาสตร์คุ้มแล้วเฮาก็เอานี่คุ้มอีกหม้อชั้นหนึ่ง น้ำมันก็สิมาหุ่มอยู่นี่ เข้าฮอดอยู่บ่ มันเปียกเงินอยู่ติ
ก็
เออก็สิเปียกอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ ตั้งแต่สกลมาพี่เนาะฝนตกเบิดทาง มาแฮงแหน่ก็อยู่นี่ล่ะดิมันแพงโกสุมนี่ อยู่พู้นมาน่ะรินๆอยู่นี่มาน่ะโลก็นำเลยบึ้มเดียวเลย เอออันนี้บ่เปียกอันนี้บ่เปียกเก่าอันนี้แล้วปูนาง <laughs> นางบ่พอบ่เฮ็ดแต่ใครอยู่มีเสื้อกันฝนเลยรอด <laughs> เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอิหยังมาเรียบร้อยเลยพี่น้องเพิ่นย้านเพิ่นเปียก เบิ่งแค่ลงไปซื้อของให้น้องมานะแป๊บเดียวนะยังเปียกเนาะยามฝนมันแรง หนาวบัดนี้ลืมเอาฮอดเสื้อแขนยาวมา ผ้าห่มก็บ่ได้เอามาลืม เป็นจั่งใดน้อตอนแลง เดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดมาลัยก่อน ลูกชายก็บ่ทันถ่ายให้เบิ่งเด้อแม่แม่เดี๋ยวให้ลูกชายรอซะก่อน จั่งสิถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นบ่ทันรอ วัด วัดใหญ่ให้เด้อ แต่บ่รู้บ่รู้ว่าชื่อวัดอิหยัง <coughs> เอาสำหรับพี่น้องที่ใส่คลิปนี้ได้แค่ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าอันนี้แค่กลับมาอัปเดตกันนะว่ามาฮอดน้องมานะแล้ว แล้วก็ฝนตกแล้ว ไปละจ้ะ